สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านวันนี้ก็เป็นวันพุธที่ 10 เมษายน ปี 2024 เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกันก่อนเลยดีกว่านะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดที่ 1 เรอัลมาดริดเปิดบ้านเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป 3-3 โดยเกมนี้เรอัลมาดริดก็ได้ 1 ประตูจากการทำเข้าประตูตัวเองของรูเบน ดิอาร์และอีก 2 ประตูก็ได้จากโรดิโกและเฟเดริโก บาลเบเดส่วนทางฝั่งแมนซิตี้ก็ได้ประตูจากเบร์นาโด ซิลวา ฟิลโฟเดน และยอสโก กัวดิโอน และผลอีกคู่อาร์เซนอลก็เปิดบ้านเสมอกับบาเยิร์นมิวนิกไป 2-2 โดยเกมนี้อาร์เซนอลก็ได้ประตูจากบุกโยซาก้าและเลอันโดทอสซาส่วนทางฝั่งบาเยิร์นมิวนิกก็ได้ประตูจากแซกกานาบี้และแฮร์รี่เคนนะครับก็ไปลุ้นกันต่อในนัดที่ 2 ในสัปดาห์หน้านะครับว่าผลสุดท้ายแล้วจะออกมาเป็นยังไงนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันบ้างนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 42 เชฟฟิลด์เวนส์เดย์เสมอกับนอริช 2-2 เพรสตันเอาชนะฮัดเดอร์ฟิลด์ 4-1 มิลวอลเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ 1-0 พลีมัธเสมอกับควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ 1-1 เซาท์แฮมป์ตันเอาชนะโคเวนทรี 2-1 และลีดยูไนเต็ดก็เสมอกับซันเดอร์แลนด์ไป 0-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นเลสเตอร์ซิตี้มีอยู่ 88 คะแนน ที่ 2 เป็นลีดยูไนเต็ดมีอยู่ 87 คะแนน ที่ 3 เป็นอิปสวิชทาวน์มีอยู่ 87 คะแนน ที่ 4 เป็นเซาท์แฮมป์ตันมีอยู่ 78 คะแนน ที่ 5 เป็นเวสต์บรอมวิชอัลเบียนมีอยู่ 69 คะแนน และที่ 6 เป็นนอริชซิตี้ก็มีอยู่ 68 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 22 เป็นเชฟฟิลด์เวนส์เดย์มีอยู่ 43 คะแนน ที่ 23 เป็นเบอร์มิงแฮมมีอยู่ 42 คะแนน และที่ 24 เป็นลอตเทแฮมก็มีอยู่ 23 คะแนน ผลฟุตบอลลีกวันอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดตกค้างนะครับเชลแนมแพ้กับคาไรไป 0-1 สตีฟเนตเอาชนะบันสลีย์ 2-1 แบล็กพูลเอาชนะฟลีตวูดทาวน์ 1-0 ชาตันเสมอกับวีแกน 2-2 บริสตอลโลเวอร์แพ้กับเรดดิ้ง 0-2 และเลตันโอเรียนก็เสมอกับเอเซเตอร์ไป 2-2 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นพอร์ตสมาร์ทมีอยู่ 90 คะแนน ที่ 2 เป็นดาร์บี้เคาน์ตี้มีอยู่ 82 คะแนน ที่ 3 เป็นโบตันมีอยู่ 81 คะแนน และที่ 4 เป็นปีเตอร์โบโลก็มีอยู่ 74 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 22 เป็นเชลแนมมีอยู่ 38 คะแนน ที่ 23 เป็นฟลีวูดทาวน์มีอยู่ 34 คะแนน และที่ 24 เป็นคาไลก็มีอยู่ 30 คะแนน และผลฟุตบอลลีกทัวอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดตกค้างนะครับแมนฟิลด์เอาชนะฟอเรสต์กรีน 1-0 ดอนคาสเตอร์เอาชนะวันซอร์ 2-1 มอร์แคมแพ้กับคลู 0-1 นิวพอร์ตเคาน์ตี้แพ้กับแอคลินตัน 1-3 ฮาโลเกนทาวเอาชนะกรินสบี้ทาว 1-0 เร็กแฮมเอาชนะคอรีทาว 4-1 และโคเชสเตอร์ก็แพ้กับสต็อกพอร์ตไป 1-2 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นสต็อกพอร์ตมีอยู่ 83 คะแนน ที่ 2 เป็นเล็กแฮมมีอยู่ 79 คะแนน ที่ 3 เป็นแมนฟิลด์มีอยู่ 76 คะแนน และที่ 4 เป็นมิลตันคินดอนก็มีอยู่ 74 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 22 เป็นสตันยูไนเต็ดมี 39 คะแนน ที่ 23 เป็นโคเชสเตอร์มี 38 คะแนน และที่ 24 เป็นฟอเรสต์กรีนก็มี 36 คะแนนนะครับ และนี่ก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ